ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ในเดือนธันวาคมนะครับ เดือนสุดท้ายของปี 2563 ตรงนี้นั้น มีดาวขยับอยู่ 3-4 ดวงด้วยกัน จริงๆต้องบอกว่า 5 ดวงด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือดาวเสาร์จะย้ายในวันที่ 5 ธันวาคม ย้ายจากราศีธนูไปอยู่ที่ราศีมังกรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ฮ่าฮ่า ถัดจากนั้นก็ดาวศุกร์นะครับ ย้ายจากราศี ตุลไปอยู่ที่ราศีพิจิกในวันที่ 12 ธันวาคม ฮ่าฮ่าแล้วก็ ดาวอังคารนะครับ ถอยหลังมาตั้งนานจะได้ย้ายสักทีย้ายกลับไปที่ราศีเมษได้เกษตราธิบดีเช่นกันในวันที่ 27 ธันวาคม นี่ยังไม่นับดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะครับ ที่จะขยับย้ายด้วยเช่นกัน และจะส่งผลอย่างไรกับทั้ง 12 ลัคนาราศี กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนธันวาคม 2563 เดือนสุดท้ายของปี จัดไป
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
ชาวลัคนาราศีกุมนะครับชะตาชีวิตของท่านในเดือนธันวาคม 2563 เดือนสุดท้ายของปีนั้น คงต้องบอกกันแบบนี้นะครับว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้น ดาวเสาร์นะครับได้โคจรเข้าเรือนวินาศของตัวท่านเองเป็นที่เรียบร้อย เท่ากับว่าทั้งดาวเสาร์และดาวอังคารนั้นขนาบหน้าขนาบหลังลัคนาราศีกุม คุณจำเป็นที่จะต้องใจเย็นครับ เวลาจะสื่อสารเวลาจะพูดอะไรกับใคร พยายามพูดในวาจาในภาษาที่ดีนะครับเลี่ยงการปะทะเลี่ยงการขัดแย้งมิฉะนั้นแล้วจะขัดลาภครับ เข้าใจคำว่าขัดลาภไหมครับ หมายความว่าถ้าคุณเจรจาอะไรแบบใช้อารมณ์ หรือเอาความคิดตัวเองเป็นหลัก อิทธิพลของดาวเสาร์กับดาวอังคารที่บีบหน้าบีบหลังตรงนี้ ดาวอังคารไปอยู่ภพการเงิน บอกได้เลยว่าขัดลาภแน่นอน ไม่เชื่อไปลองดูนะครับ เวลาจะเจรจาอะไรกับใคร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจการงาน ยังรวมไปถึงเรื่องของบุคคลในครอบครัว พยายามเจรจาหรือพูดจาดีๆนะครับจะเป็นอะไรที่ส่งเสริมชะตาชีวิตคุณอย่างมากในช่วงจังหวะตรงนี้นะครับ วันที่1ถึงวันที่5นะครับธันวาคมเป็นช่วงจังหวะที่ดีแห่งการริเริ่มอะไรใหม่ๆใครที่มีโปรเจกต์หรือมี plan จะทำอะไรใหม่ๆนะครับที่คิดมาก่อนหน้านี้วันที่1ถึงวันที่5เป็นช่วงจังหวะที่ดีจะได้รับแรงผลักดันการเกื้อหนุนต่างๆดาวเสาร์ที่อยู่ในภพวินาศนั้นแปลความหมายกันได้อีกอย่างหนึ่งก็จะหมายความว่าได้รับแรงผลักดันให้เกิดโชคลาภแต่เป็นโชคลาภที่คุณเองต้องลงมือลงแรงทำด้วยนะครับ วันที่6จนถึงวันที่10นะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมนะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับคนอื่นนะครับหรืออาจจะมีคนอยากจะเข้ามาขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำอะไรบางอย่างจากคุณแต่ก็ยุ่งได้พอสังเขปครับอย่าเข้าไปยุ่งมากเกินไปนะครับช่วงวันที่11จนถึงวันที่20นะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณนั้นจะเริ่มทำอะไร ชัดเจนขึ้นจากช่วงต้นเดือนอะไรที่คุณคิดว่าจะทำช่วงต้นเดือนน่าจะเริ่มมาลงมือทำเป็นรูปเป็นร่างได้ในช่วงกลางๆเดือนแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของบริวารเรื่องของคนที่มาช่วยงานนะครับจะนำปัญหาจุกจิกยุ่งยากมาให้พอสมควรฉะนั้นใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมแล้วคุณจะต้องคุมบริวารหลายคนก็ให้ไปดูนะครับช่วงประมาณวันที่16จนถึงวันที่20ช่วงนั้นบริวารจะนำเรื่องจุกจิกใจมาให้อยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ แล้วก็ถึงช่วงประมาณวันที่21จนถึงวันที่31ช่วงปลายเดือนกลับเป็นช่วงที่คุณนั้นแฮปปี้แล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นมีโอกาสจะได้เงินได้ทองหรือมีรายได้พิเศษอะไรหลายๆอย่างเข้ามาดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนความรักของชาวลัคนาราศีกุมโคจรไปอยู่ในภพลาภะคู่จะให้ลาภครับคู่จะให้ลาภคู่จะนำโชคดีมาให้ นะครับชัดเจนเหลือเกินครับคู่จะให้ลาภคู่จะนำโชคดีมาให้ นั้นถ้าจะเสี่ยงโชคอะไรก็แล้วแต่ ให้คู่เป็นคนเลือกให้บอกขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรซับซ้อนแล้วครับเหมือนกับคุณจะซื้อหวยนั่นแหละ ก็ให้แฟนเป็นคนซื้อให้ แล้วมันถามว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดยังไม่มีแฟนทำไงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันเว้ย <laughs> นะครับก็ให้เสี่ยงโชคกับบุคคลที่เป็นเพศตรงข้ามกับคุณก็แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องความรักสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นั้นนะครับแปลความหมายได้ว่ามีโอกาสที่จะมีเพศตรงข้ามที่มีฐานะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเข้ามาชอบพอเข้ามาถูกอกถูกใจกันดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสซึ่งอาทิตย์กับพฤหัสนั้นมันเป็นคู่มิตรกันนะครับมีโอกาสที่จะมีคนที่ฐานะดีเข้ามาชอบพอเข้ามาถูกใจกันทีนี้นะครับจะบอกให้ฟังอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าดาวศุกร์เองนั้นก็ได้ลอยมาอยู่ภพลอยกลางฟ้าของชาวลัคนาราศี กุมคำว่าภพลอยกลางฟ้าคืออยู่ในภพที่10ภพการงานฉะนั้นดาวศุกร์ที่มันโคจรมาอยู่ตรงนี้นั้นมันเล็งไปยังดาวราหูซึ่งดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีกุมโดยตรงคงต้องบอกแบบนี้ว่าในช่วงจังหวะตรงนี้นะครับคุณ ที่มีดาวศุกร์นะครับชาวลัคนากุมที่มีดาวศุกร์ลอยกลางฟ้าย้ำอีกครั้งพยายามเจรจาอะไรกับใครแบบนิ่มๆพูดจากันแบบมีความรู้สึกที่ดีพูดจากันแบบมิตรไมตรีอย่าไปพูดกระโชกโฮกฮากหรืออย่าไปใส่อารมณ์ต้องบอกว่าดาวศุกร์ที่มันลอยกลางฟ้านี้นำโชคมาให้นะครับฉะนั้นคุณจำเป็นที่ต้องเลือกสรรนะครับคำพูดเวลาเจรจาติดต่อประสานกับคนรอบข้างให้ดีจะบังเกิดโชคลาภถ้าไปใจร้อนหรือไปเจรจาแบบตรงข้ามแบบมึงมาพาโวยอิทธิพลของดาวเสาร์และดาวอังคารจะทำให้คุณขัดลาภเสียลาภนี่คือความต่างกัน นะครับของ ดวงดาวซึ่งคุณสามารถที่จะเลือกได้ผมบอกชัดเจนขนาดนี้แล้วอย่าลืมนะครับช่วงเดือนธันวาคมเจรจาอะไรกับใครแบบเพราะๆพูดกันภาษาดอกไม้จะนำโชคลาภมาให้อย่างดีขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID masterming 6666
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล